เต็มคาราเบลเลยครับทุกคนครับ ดูสิครับ โอ้โห นะครับ ขยันไปถึงไหนครับ สงกรานต์ผ่านมานะครับ ไม่กี่วันนะครับ ตำรวจก็ขยันจัดนะครับ ขยันมากจน โอ้โห แทบจะไม่รู้จะบรรยายยังไงเนาะ ก็อย่าทำผิดแล้วกันนะครับ ถ้าคุณไม่ทำผิดตำรวจก็ไม่จับหรอกครับ นี่ครับ ให้ทุกคนเห็นเลยว่าตำรวจขยันมากครับ ขยันกว่านี้มีไหมครับ <laughs> นี่เป็น บก.จร. นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น บก.จร. ตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรนะครับ ถนนตรีเพชรครับ ถนนตรีเพชร ป้ายจุดตรวจ 150 เมตรก็นะครับ ระยะก็ติดกันเลยนะ ระยะติดกัน ติดกับป้ายเลยครับ มัน 150 เมตรถึงจุดตรวจนะครับ อันนี้คือมันถึงเลยนะ มันถึงเลย มันคือจริงๆ มันต้องเอามาตรงที่ผมนะครับ ตรงที่ผมเห็นอยู่เนี่ย มันก็ไม่ควรที่จะเอาไปไว้ตรงนู้นหรอกครับ มีนายตำรวจนะครับ นายนี้ก็พยายามดูนะครับ ภาษี พ.ร.บ. ภาษี พ.ร.บ. ต่างๆ นะครับ หมวกกันน็อกนี่สำคัญมากๆ ครับ คุณต้องใส่นะ ไม่ใส่นี่คุณโดนแน่ๆ ครับ โอ้โห นะครับ อาชีพตำรวจนี่ขยันจังนะ จากที่รถมันติดนะครับ ก็สร้างปัญหานะ สร้างปัญหาการจราจรติดขัด นี่ผมสังเกตดูนะครับ ถ้าวันไหนยกเลิกรางวัลนำจับ ทุกคนเห็นว่ามันยังไงครับ จะขยันขนาดนี้ไหมตำรวจนะ จะขยันขนาดนี้ไหมครับ สุดยอดความขยันของเขาก็อยู่ตรงนี้แหละ เห็นไหม ก็ดูกัน เห็นไหม รถป้ายแดงอะเรียบร้อยนะ เห็นไหม เป็นจราจรกลางครับ ตรงนี้นะครับ ง่ายเนาะ นี่ครับ การสแกนไหม ข้ามไปตรงนี้จะเป็นไปทางสะพานพุทธนะครับ ตรงนี้ข้ามไปสะพานพุทธ